สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพามาดูการทดลองเลี้ยง ปลาน้ำเงินนะครับ อันนี้คือตัวปลาน้ำเงินนะครับ เป็นไซส์ประมาณ 1 นิ้วกว่าๆนี่แหละนะครับ ที่ถามไปจากคนขายนะ อันนี้มาปล่อยอยู่ประมาณ 100 ตัว ก็ตามนี้นะครับ 100 ตัว แช่น้ำไว้ประมาณ 15 นาที นะครับ หรือประมาณ 30 15 30 มากกว่านั้นก็ได้นะครับ จากนั้นก็ ลงปล่อยเลย ก็ลองดูนะครับ เห็น คนขายเขาบอกว่ากินอาหารเม็ดนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะกินอาหารดีหรือเปล่า จะรอดหรือเปล่า ขนาดบ่อก็3คูณ1เหมือนเดิม ครับ ไซส์ก็ดูแข็งแรงดีอยู่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรเพิ่มเติมน่าสนใจเดี๋ยวถ่ายคลิปให้ดู วันหลังนะครับ โอเคสวัสดีครับ